งานยักษ์ราชบุรีปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็พอได้นะวันนี้พอได้ได้ยอดอยู่ สองสามหมื่น สองสามหมื่น
นี่จองมากี่โต๊ะครับ
วันนี้สิบโต๊ะครับสวัสดีครับ
ครับ
ชื่อกอล์ฟครับกอล์ฟกำแพงแสน
มาตั้งแต่กี่โมงอะพี่
ใช่ วันนี้มาช้าหน่อยมาถึงสิบเอ็ดโมงครับ
เป็นยังไงครับบรรยากาศตอนเช้าวันนี้
ก็พอได้นะวันนี้พอได้ได้ยอดอยู่ สองสามหมื่น สองสามหมื่น
สองสามหมื่นเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงครับวันนี้เอาพระอะไรบ้างเอาพระอะไรมาบ้างอ่ะ
ก็มีพวกปูแพ้วพระหน้าลายทั่วไปพระเลี่ยมนาคเลี่ยมทองมีครับ
อ่า
ใช่พระย่อยพระเล็กก็มีหมด
ของงานของ เอส เค อะครับอันนี้พี่มาครั้งแรกหรือว่ามาทุกปีครับ
มาทุกปีครับผมลงทุกปีใช่
มาทุกปี เอ่อความแตกต่างระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ปีที่แล้วที่จัดที่สนามกีฬาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถามว่าพอกันนะคนเยอะพอกัน อ่าจะได้อยู่ครับ
นี่จองมากี่โต๊ะครับ
วันนี้สิบโต๊ะ
สิบโต๊ะเลยเหรอพี่
ใช่ลงลงสิบโต๊ะนี่ลงสิบโต๊ะ จะเอาสิบโต๊ะตลอดผมจะลงสิบโต๊ะตลอด ได้ทุกงาน
สิบโต๊ะยังได้ยังได้กำไรอยู่
ได้ได้มาวันนี้มาช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำอีกทีหนึ่ง
งานนี้จัดเป็นไงบ้างครับดีไหมพี่
ก็ดีนะน้องๆน่ารักทุกคน ใช่ คนจัดนะน่ารักน้องๆน่ารักทุกคน
ถ้ามีถ้ามีงานอีกครั้งอ่ะพี่จะมาป่ะ
ก็มาทุกปีครับผมมาทุกปี
โอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ ครับขอบคุณครับ